สวัสดีครับ พบกับรายการขอส่องหน่อย อี พี ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการใหม่ของช่องผมนะครับ คือจะส่องฟาร์มเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครอยากให้ส่องก็สามารถคอมเมนต์แท็กฟาร์ม ชื่อฟาร์ม แล้วก็เลเวลฟาร์มไว้ได้เลยนะครับ ผมก็จะทำคลิปส่องทุกคนที่เมนไว้เลยนะครับ คลิปรายการนี้ผมก็จะลงทุกวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์นะครับ ลงอาทิตย์ละครั้งนะครับ ไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นะครับ ถ้าว่างลงก็จะลงครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มีคนเม้นต์มาแล้วครับ ตอนที่ผมเปิดโพสต์ไปในชุมชนนะครับ เดี๋ยวผมไปส่องคนแรกกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอหานะก่อนครับว่าคือใครนะ โอเค ตอนนี้ผมก็หาอยู่นะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้ บึ๊บบึ๊บ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาฟาร์มคนแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มคนแรกของช่องเลยนะครับ ก็เลเวลยี่สิบเก้า ชื่อว่าฟาร์มเมือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนปศุสัตว์นะครับ โซนเลี้ยงสัตว์ก็จะแบบแบ่งเป็นโซนๆชัดเจนเลยเลยนะครับ ฟาร์มนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบเครื่องผลิตต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังผลิตอ้อย แล้วก็ผลิตพวกฝ้ายพวกอาหารสัตว์อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนแปลงผักนะครับ หน้าฟาร์ม ข้างขวานะครับ จะตั้งเป็นแปลงผักนะครับ แล้วก็มีต้นเชอร์รี่พวกนี้ด้วย แล้วก็มีแบบพวกแบบสัตว์เลี้ยงพวกนี้ม้า แล้วก็มีกบด้วยครับ กบเห็นไหมกบ มีแบบมีม้า มีหมา มีม้า แล้วก็มีแมวแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค ต่อไปดูคนถัดไปนะครับ คนถัดไป หาก่อนครับตอนนี้ โอเคครับ เจอแล้วครับ คนนี้ก็เป็นโซนนี้ครับ เปิดโซนนี้ก็เป็นโซนแบบแปลงผักนะครับ แปลงผักวางไว้ และนี่ก็แบบมีแบบมีมังกร มีหมูด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องผลิตนะครับ เครื่องผลิตอาหารสัตว์ และตรงนี้ก็เป็นโซนปศุสัตว์เหมือนคนแรกเลยครับ แบบเรียงเรียงไว้จะได้แบบหาง่าย แล้วก็มีหมานอนหน้าเหมืองนะครับ ก็มีนกยูงนะครับ แล้วก็มีแมวสองตัว กระต่ายสองตัวนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องผลิตต่างๆนะครับ จะวางแบบให้ผลิตง่ายๆนะครับ วางแบบเห็นชัดเจน โอเค ก็แบบไอเดียดีนะครับ วางเห็นชัดเจนดี โอเคครับ ต่อไปก็คนถัดไปนะครับ ที่เมนไว้ โอเคครับ คนนี้ก็เวล สี่สิบสองนะครับ ตอนนี้ก็แบบเป็นแบบสัตว์ก็แบบเต็มเลยครับ ตอนนี้สัตว์เต็มเลย อันนี้ก็เป็นแบบโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ โซนสัตว์เลี้ยง ม้ากระต่าย หมาเล็ก แล้วก็แบบแมวม้า นกยูงอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นโซนแบบเครื่องผลิตอีกนะครับ เครื่องผลิตแบบเต็มเต็ม รู้สึกว่าหินยังไม่ระเบิดนะครับ มีหินบางอัน อันนี้ก็จะเป็นโซนแปลงผักนะครับ โซนแปลงผัก ตรงนี้ก็จะเป็นโซนปลูกพืชทั่วไปนะครับ รวมๆไว้ตรงนี้เลยครับ โอเคครับ คนถัดไปครับ เดี๋ยวหาก่อนครับ โอเคครับ เจอนะครับ เวลสี่สิบแปดนะครับ อันนี้แบบแต่งและ อันนี้ก็จะแบบเป็นโซนแปลงผักหน้าฟาร์มครับ ล้อมรอบด้วยต้นพุ่มไม้นะครับ พุ่มไม้แบบมีดอกช่อ มีดอกสี เหลืองนะครับ แล้วก็มีมีโซนไก่ และข้างหลังก็เป็นโกโก้ครับ ต้นโกโก้ โอเค อันนี้โซนนี้แบบชอบมาก เป็นโซนแบบวาเลนไทน์นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นโซนรังผึ้ง แล้วก็มีหมูครับ หมูล้อมรอบไปด้วยแบล็คเบอร์รี่นะครับ หมู และแกะก็มีแบบล้อมรอบไปด้วยแบบต้นไม้เยอะมาก อันนี้แบบเอาต้นไม้ต่างๆที่ซื้อได้มามาตกแต่งฟาร์มนะครับ ถือว่าไอเดียดีนะ เอาต้นไม้แบบ ต้นไม้แบบมาตกแต่งฟาร์มอ่ะ แล้วก็มีหมาแมวนอนเต็มเลย เออ อันนี้สวยนะครับ และบ้านเขาก็เป็นบ้านแบบ เป็นของวันเกิด Hayday นะครับ คือแบบซื้อทันด้วยก็สวยเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากให้ ผมไปส่องฟาร์มก็สามารถคอมเมนต์แท็กชื่อฟาร์ม และก็เลเวลฟาร์มไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ส่องที่ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็มาอัดคลิปแบบนี้อีกนะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี แรกก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ